เมนูวันนี้แม่จะผัดปูดำหื้อกิ๋นนะเจ้า อันนี้เป๋นปูดำหรือปูทะเลเนาะ อันไปซื้อตี้ตลาดนัดมาแต่เจ๊านะเจ้า เป๋นไซส์มินินะเจ้า หนึ่งกิโลก็บ่มีประมาณสักหกเจ็ดตั๋วนะเจ้า ตั๋วบ่ค่อยใหญ่เต้าใดนะเจ้า แต่มีหื้อกิ๋นก็ดีแล้วนะเจ้า บนดอยปูเป๋นๆหากิ๋นยากเนาะ วันนี้เฮาจะผัดใส่ไข่ ใส่มะเขือเทศนะเจ้า หอมแดง ผงกะหรี่ แล้วก็ใบขึ้นฉ่ายนะเจ้า จริงๆมันก็ต้องใจ๊หอมจีนนะเจ้า อันบ่ได้ซื้อหอมจีนมาก็ใจ๊หอมแดงก็ได้นะเจ้า <laughs> ไปดูแม่ทำกับข้าวกับป๋าเนาะ อันนี้ก็ปูของเฮานะเจ้า อันนี้ลวกน้ำฮ้อนเนี่ยก่อนนะ มันจะแกะกระดองบ่ได้นะเจ้า มีสองวิธีเนาะ ลวกน้ำฮ้อนกับน็อกน้ำเย็นนะเจ้า แต่น็อกน้ำเย็นบ่ตันละ น้ำฮ้อนเนี่ยตันใจ๋ดีกว่านะเจ้า แกะกระดองเสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาสับเป๋นสับสี่ชิ้นเนาะค่ะ ครึ่งแล้วก็กึ่งนะใช่ไหม อ่า หอมนะเจ้า มาหั่นมาซอยนะเจ้า ของคู่กั๋นนะเจ้า ใส่ผงกะหรี่เนาะ พริกนะเจ้า อาจจะใจ๊พริกเขียวก็ได้ พริกแดงก็ได้นะเจ้า แต่แม่ใช้พริกขี้หนูนะวันนี้เนาะ อย่างตี้อันบอกนะ ใช้วัตถุดิบเท่าที่มีในตู้เย็นนะเจ้า <laughs> มะเขือเทศนะเจ้า มะเขือเทศสีดานะเจ้า อ่า ตามด้วยใบตังโอและผักขึ้นฉ่ายนะเจ้า หั่นซอยผักเรียบร้อยก็ไปหน้าเต๋าเลยเนาะ อ่า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวเนาะ อ่า เดี๋ยวหอมได้ที่ก็เดี๋ยวเฮาเอาปูลงไปผัดนะเจ้า อันนี้ก็ผัดปูแบบบ้านๆนะเจ้า แบบไทบ้านเลยเนาะ บ่ได้ภัตตาคารเลยเจ้า อ่า ใช้วัตถุดิบเท่าที่มีนะเจ้า แต่การันตีความอร่อยนะเจ้า <laughs> ปูมันเป๋นของสดนะเจ้า ผัดใส่หยังก็ลำนะ มันหวานเนาะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยชูรสนะเจ้า รสดีนะเจ้า อ่า น้ำมันหอยเนาะ เครื่องบ่เยอะนะเจ้า อ่า คราวนี้ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะเจ้า ก็เดี๋ยวถ้ามันแห้งเกินไปเราค่อยเติมน้ำนะเจ้า อันนี้ปรุงรสกั๋นเหียก่อนนะ อ่า ปูดำนี่ทำมันหยังก็ลำนะเจ้า มันหวานเนาะ อ่า กะทินะเจ้า ใส่ลงไปเหียน้อยนึ่งนะเจ้า อ่า ผงกะหรี่นะเจ้า ถ้าใส่นักมันก็หอมนักนะเจ้า วันนี้มีซองเดียว <laughs> ใช้เท่าที่มีเหมือนที่อันบอกนะเจ้า ผัดกั๋นแบบบ้านๆนะเจ้า อ่า เหมือนที่ไอ้ปูดำนะเจ้า ปูดำแล้วเป๋นปูสดนะเจ้า จะผัดด้วยวิธีไหนก็ลำนะเจ้า ผัดต้นหอมใส่ไข่ก็ลำนะเจ้า อันนี้ก็ อ่า มีพริก มีหอม มีมะเขือเทศเนาะ ตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะเจ้า แม่เอามาเตรียมไว้เนาะ ตอกไข่ใส่ลงไปสักสี่ฟองนะเจ้า อ่า ใส่เยอะความเข้มข้นของน้ำผัดปูมันก็จะเยอะนะเจ้า ผัดบ่ยากนะเจ้า ปูผัดผงกะหรี่นะ เครื่องมีแค่นี้นะเจ้า แต่ถ้าเฮาไปดูเปิ้นภัตตาคารเปิ้นผัดเนี่ย เปิ้นจะผัดน้ำก่อนเนาะ ผัดน้ำปรุงปูก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาปูไปลวกนะเจ้า พอสุกแล้วค่อยเอามาผัดกระทะนะเจ้า อันนี้เฮาก็ผัดสไตล์บ้านๆเฮานี่แหละเจ้า อ่า ถ้ามันแห้งเกินไปก็ใส่น้ำให้น้อยนึงนะเจ้า แม่กลัวปูบ่สุกนะเจ้า ใส่น้ำพอคลุกคลิกนะเจ้า มันจะมีความแบบมีไข่เนาะ มีสัพพะผักอยู่ในนั้นนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะผัดจนน้ำแห้งงวดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะเจ้า อันนี้ก็พริกเนาะ หอมนะเจ้า มะเขือเทศใส่ลงไปนะเจ้า หวานนะเจ้า อ่า พอน้ำอะ ไอ้ ไอ้หอมพริก ไอ้มะเขือเทศเนี่ย เวลาผัดกับใส่กับน้ำปูผัดเนี่ย มันจะมีความหวานนะเจ้า อร่อยนะเจ้า เหมือนที่อันบอก ถ้าใส่ไข่นักๆนะ แล้วก็ถ้าจะหื้อความแดงแหมน้อยก็ใส่ซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนะ เพราะอันแต่ก่อนอันเป็นไอ้ผู้ ผู้ช่วยกุ๊กอยู่ <laughs> อันนี้ก็สูตรของแม่เออ สูตรใครก็สูตรใครนะ อ่า ผัดจะใดก็ลำปูนะเจ้า เพราะปูมันสดนะเจ้า แต่ฝีมือแม่นี่สุดยอดแล้วนะเจ้า สำหรับอันนะ อ่า ใบตังโอนะเจ้า ใส่ลงไป หอมกึหอมขึ้นนะเจ้า ขาดบ่ได้นะเจ้า ขึ้นฉ่ายเนี่ยนะ มันเป็นของคู่กันกับปูผัดผงกะหรี่นะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อ่า แล้วเฮาก็มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังแล้วก็เดี๋ยวเฮาก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า มันเมินได้กินเตื้อนึ่งนะเจ้า ปูผัดผงกะหรี่นะเจ้า อ่า ใส่ ใส่ถ้วยใส่ชามนะเจ้า พร้อมเสิร์ฟ